Underneath the bridge, tarp has sprung a leak, and the animals I've trapped have all become my pets.
ข้อนี้ทำยังไงคะ
เฮ้ย ทำไมใส่ชุดมาผิดวะ
เพื่อน เมื่อกี้มันไม่ตอบเราอะ เราเอากระเป๋ามันไปซ่อนไหม จัดเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
นักเรียนวันนี้เพื่อนมาครบไหมคะ
ครบค่ะ
แล้วทำไมพวกเธอใส่ชุดพละมา
มีเรียนพละค่ะ
คาบไหน
คาบบ่ายค่ะ
ทำไมไม่ดูสุชาติเป็นตัวอย่างล่ะ
คุณครูครับ ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ ผมว่ามันอะลืมเอาชุดพละมาใช่ไหม เออ ใช่ไหม
พอ พอ ครูมีเรื่องจะมาแจ้งนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีครูคนใหม่เข้ามาเป็นครูประจำชั้นของห้องเรียนเรานะคะ
เออ ครูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายค่ะ นักเรียน
ที่บ้านสวยมากเหรอวะ
เพื่อนผู้ชายก็อย่าว่าเพื่อนผู้หญิงนะคะ มีใครอยากรู้ไหมว่าครูสอนวิชาอะไร
อยากค่ะ
ครูคนนี้สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อยากรู้กันไหมคะว่าครูคนใหม่เป็นยังไง
อยากค่ะ
งั้นเชิญคุณครูสมปองเข้ามาแนะนำชื่อได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อนายสมปอง โอชาครับ ครูจบมาจากมหาวิทยาลัยจุฬา แล้วก็มาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้พวกเราเลยครับ นักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนคณิตพื้นฐานให้กับนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องแม่สูตรคูณนะครับ มีใครรู้ไหมว่า2คูณ2ได้เท่าไหร่
หนูค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ 4 ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ อ่ะ แล้วนายคนนั้นล่ะ ใส่ชุดไม่เหมือนเพื่อน ครูจะถามนะครับ1คูณ1ได้เท่าไหร่
โอ้โห ครูแน่ใจแล้วครับ ครูจะถามมัน ครูดูสิครับ แค่ชุดนักเรียนน่ะ ยังใส่มาไม่เหมือนเพื่อนเลย ใช่ไหมพวกมึง
ใช่
เออ
อย่าบูลลี่เพื่อนสิ
พอ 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 มาเรียนต่อ นักเรียนเปิดเป็นบทที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทศนิยมและเศษส่วนนะครับ
ค่ะ
อ่ะ หมดคาบพอดีเลย วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ หัวหน้าครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ไปเรากระเป๋าไอ้นี่ไปซ่อน
ผู้ชายมาเข้าแถว
มานี่เว้ย
เฮ้ยไทเกอร์ทำไมไม่ใส่ชุดพละ เออทำไมไม่ใส่ชุดพละ มึงอย่าบูลลี่เพื่อน
หน้าห้องขอทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนั่ง
หนึ่งสอง
ชุดนักเรียนน่ะออกมายืนข้างหน้า ทำไมไม่ใส่ชุดพละมาเหมือนเพื่อน
ผมเอามาอยู่ครับอยู่ในกระเป๋าไม่รู้ว่าหายไปไหน
โกหกครูหรือเปล่า
เปล่า
หนูคิดว่ามีคนแกล้งเพื่อนค่ะ
ใครมีใครรู้หรือเปล่า
หนูรู้ค่ะ หนูเห็นยูโรขึ้นไปบนห้องแล้วก็ไปเอากระเป๋าของเพื่อนไปซ่อนค่ะ
อ้าว ทำไมจะมากล่าวหา
เราเห็นเราขึ้นไปเอากระเป๋าบนห้องเราก็เห็น
ทำไมเอาของเพื่อนไปซ่อนนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงครับอาจารย์
ยูโรลุกขึ้นสิ
อะไรครับเนี่ย
เอาของเพื่อนไปจริงใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้เอาไปเลยครับผมพูดจริง
ครูมีหลักฐาน
ในละครับหลักฐานอาจารย์ผม
อยู่กับครูนี่แหละเธอจะยอมรับดีๆไหม ไม่งั้นครูจะให้เธอติดวาไว้ก่อน
ครับครับครับผมยอมรับก็ได้ครับ ผมเอากระเป๋าของนายเพื่อนคนนี้ไปซ่อน
คนที่ทำกับเธอมีใครบ้าง
นี่ครับเพื่อนผมสองคนครับ
ลุกขึ้นซีพวกนั้นน่ะ ไปเอากระเป๋ามาคืนเพื่อน
ครับอาจารย์ เนี่ยครับอาจารย์ผม
เอาให้เพื่อนแล้วก็ขอโทษเพื่อนด้วย
นายเราขอโทษนะที่เราเอากระเป๋านายไปซ่อนเราไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษ การบูลลี่คนอื่นนะครับ เราไม่ควรที่จะทำนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ล้อเล่นกับเรานะครับเขาอาจจะจริงจังกับสิ่งที่เราพูดออกไปนะครับ หรือการแสดงอะไรของเราบางอย่างออกไปที่ทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
Ocean of my mind, my wounds are healing with the salt. All my senses intensified whenever you and I we dive across the.